ดังนั้นถ้าดูภาพรวมเมื่อวานนี้ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอยงยศธรรมวุฒิท่านก็แถลงสถานการณ์ของไทยฮะ มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีก 3 คนนะฮะก็จะเป็นรายที่ 51 52 53 3 คนนี้คนแรกเป็นผู้หญิงไทยอายุ 41 ปี ผู้หญิงคนนี้ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศนะครับแต่เป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยคนที่ 45 ผู้ป่วยคนที่ 45 ก็คือชายไทยที่กลับมาจากอิตาลีฮะ ผู้หญิงคนนี้ใกล้ชิดกับผู้ชายคนนั้นแล้วเขาเริ่มป่วยเมื่อวันที่ 7 มีนาคมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีผลยืนยันติดโควิด -19 ส่วนอีก 2 รายเนี่ยเป็นสามีภรรยากันภรรยาอายุ 46 มีประวัติเดินทางไปอิตาลีกลับถึงไทย 28 กุมภาพันธ์แล้วมีอาการไม่สบายตัว ใกล้ชิดกับสามีสามีเนี่ยไม่ได้ไปต่างประเทศแต่พอภรรยากลับมาภรรยากักตัวอยู่ที่บ้านบ้านอยู่กับสามีก็เลยทำให้สามีอายุ 47 ก็ติดเชื้อโควิด -19 ไปด้วย เมื่อวานนี้ตอนแถลงเนี่ยท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่า คือ ทั้งสองคนนี้ที่เป็นสามีภรรยาเขาไม่ได้ออกนอกบ้านเลย
ค่ะ
ดังนั้นก็จะไม่มีบุคคลใกล้ชิดเขาเลยก็จะมีแค่สองสามีภรรยานี้เท่านั้นโดยรวมสรุปแล้วตอนนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อสะสม 53 รายนะครับยังมีอาการวิกฤตอยู่ 1 รายรักษาตัวอยู่ที่บำราศนราดูรเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและเรายังอยู่ในมาตรการในระยะที่ 2 อยู่นะครับ
ค่ะที่